การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับเด็กน้อยอยากรู้อยากลองอ้าวจัดไป นี่ครับ หัดเข้าไปครับหัดเข้าไว้ เพื่อมือหน้ามือรุนที่ได้ใส่ ที่ได้ใส่ได้สอยฝีมือเขา มือหน้าเขาอายุไร ก็ที่เป็นเขาละ ต่อจากมือเขา นี่ ต้องหูจากความยากลำบากครับสอนให้ เขาหัดเฮ็ดหัดทำ น้องปกรณ์น้องธนปกรณ์กับน้องธนัญญพร อยากมานะอยากขี่รถอยากขี่รถอีแตนครับพี่น้อง เลยจัดให้ อยากขับผู้อ้ายอยากขับผู้น้องอยากนั่ง มึงครับดีขามคู่กันนานได้ปะ ไปเบิ่งกันครับ นี่ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเนาะ นะครับเขาต้องฝึกฝนฝึกหัด น้องๆหนูๆไปครับ ฝึกอาชีพไปเขาครับ จากมือหนึ่ง มันชีวิตคนเขาบ่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ ที่ที่ดีเสมอไปนะครับ บางทีก็เจอปัญหาบางทีก็เจออุปสรรคครับ แต่ถ้าเขามีอาชีพมีความสามารถพิเศษ นะครับบางทีมันช่วยให้เขาเอาตัวรอดได้ ฝึกฝนเข้าไปครับ อันนี้เขาก็บ่ได้เก่งหรอกครับเพราะว่า แต่ว่าอยากอยากรู้อยากลองครับ น้องธนปกรณ์อยู่ปสามครับอยากลองขับเบิ้ง ก็เลยต้องหัดให้เขาครับความอยาก เพิ่งขับครับเพิ่งขับได้สองสามเที่ย ให้เขาลองมึง ไปเลยจับพวงมาได้ตรงๆไว้จับพวงมาได้ตรงๆไว้ไปเลย ไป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 ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไปไม่ต้องเร่งหลายไม่ต้องเร่งหลายไปอยู่แล้วไม่ต้องเร่งพวงมาได้ตรงๆไว้ ไปไปได้แล้วนะ ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น ไปไปก่อนไปก่อน เออ หักพวงมาไล่ไปนะเห็นบ่ทางข้ามหักพวงมาไล่ไป ผู้ลังคนลูกเต้าเรากว่าเพิ่นผู้ลังคนกับ กว่าหนึ่งกว่าสองก็ได้ขับรถแมคโครขับรถดำเนาะอันนี้ เขาก็หัดไปตาม ความที่เขาสนใจครับ แต่ลองเบิ้งให้เขาลองเบิ้งครับเขาอยากลอง อืม ไอ้เนี่ยกับน้องครับ ไอ้เนี่ยอยากลองขับน้องน้อยอยากขึ้นนั่งครับ เอาอ้อยมาส่งให้ให้ย่า ให้แม่ครับ ไปย้ายอ้อยกัน จับพวงมาลัยไปตรงๆไม่ต้องเตือนจับพวงมาลัยไปตรงๆไม่ต้องเลี้ยวไปเลยตรงๆไว้ ไป ข้ามไปเลย หักมาพี่พวงมาลัยหักมาพ่อพี่หักพวงมาลัยมาหาพ่อพี่ เออ ไป น้องปกรณ์น้องตีเล็กแล้วก็น้องใบบัว วันนี้ภารกิจขับรถ เอาพันอ้อยมาส่งให้คุณย่า เบื้องน้องครับเบื้องหน้าตาน้องฮัลโหล <laughs> อยากชี้ไหลอยากชี้ไหล <laughs> นั่นก็ชูนิ้วอย่างเดียวครับเนี่ย ชูนิ้วอย่างเดียว พันอ้อยมาส่งนา ครับผู้เฒ่า เฮ็ดให้ครับ เปลี่ยนจากนาเขาเป็นให้อ้อยครับลองปรับเปลี่ยนวิธี การทำนาให้เป็นการทำให้ลองเบิ่งครับ ว่าที่เป็นยังไงแต่ก็ เขาก็สู้ไปครับเพราะว่าชีวิตชาวไร่ชาวนา หลากหลายอาชีพครับที่เราต้อง ประสบพบเจอในปัจจุบันนี้ครับทางไหนเป็นทางเลือกที่ดี นะครับทางไหนที่มันเหมาะสมกับวิถีชีวิตที่เราจะประกอบอาชีพกับการหารายได้เลี้ยงครอบครัว นะครับเขาก็ลองปรับลองเฮ็ดไปลองจุนไปครับ จุนต้องปรับไปครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับยุคปัจจุบันนะครับกับ ถือว่า ยุค เขายากหมากแพงมือทุกอย่าง ราคาของแพงเบิดครับ ราคาบ่ว่าที่เป็นค่าครองชีพก็สูง นะครับเศรษฐกิจก็ ผกผันไปตามกระบวนการของเขาเนาะ นะครับ เป็นกำลังใจครับสู้ๆให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่เอาคลิปนี้มาให้เบิ่งเด็กน้อยครับรถอีแตนครับนะ เขาอยากลองครับเด็กน้อยเด็กๆอยากรู้อยากลอง น้องก็อยากขี่ครับไอ้ก็อยากขับ จัดให้ซะ ถือใจมันยัง เอาพันอ้อยมาส่งให้ยา ที่ได้เอามาสาม ที่ได้เอามาลงหมองหัวงานครับ เพราะว่ามื้อนั้นพันอ้อยบ่พอ พันอ้อยบ่พอ เลยเอารถไถเจ้าของมายก มาเฮ็ดร่องให้ครับ รถไถใส่หางเจ็ดนะครับ หางเจ็ดเฮ็ดร่องมาให้ผู้เฒ่าก็ได้เหยียบอย่างเดียวมันก็ มันบ่มีร่องเนาะมันก็เฮ็ดยาก ก็เลยเฮ็ดให้ผู้เฒ่าไว้ ครับ พอได้ใส่ได้สวยครับ นี่ไอ้กับน้อง ไอ้กับน้องมาแล้ว น้อง มาเบิ่งดีใส่กันได้บ่ เพิ่งอยากตื่นแน่อยู่ครับ น้องเพิ่งหัดครับ ปล่อยเลย บ่ไปก็บ่เก่ง หักพวงมาลัยมาหักพวงมาลัยมา หักมาอีก หักมาอีก ขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อขึ้นล้อพี่ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นล้อพี่อีก ขึ้นล้อมาพี่ บ่แม่นบ่แม่นถอยเดินหน้ามาขึ้นล้อไปเนี่ยเดี๋ยวพ่อใหญ่ไว้ให้ย่านะ เขาล่องนะเห็นบ่เขาล่องนะ ค่อยๆชิดชิดชิดพี่ไว้ชิดพี่ไว้ชิดคู่คณะพี่ไว้ ไปอีกไปอีกไปอีก ฮัลโหล จอดนี่ได้จอดตรงนี้ได้ไปอีกไปอีกไปอีก อีกหน่อยหนึงอีกหน่อยหนึง อีกหน่อยหนึง เอาพอ พอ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  เย้ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ อ่าส่งน้องตีเล็กน้องปกรณ์กับน้องใบบัว พาขี่แตนซิ่งครับใหญ่อ้อยไหยานี่ ดีสวัสดีครับ